ลูกไกลกลัว
ดูที่มาเก่งดัน
แต่ดีๆเสียงดังนะดีเสียงดังนะไกลกลัวนะ
เจอแล้วเจอแล้วค่ะ
เจอแล้วค่ะแต่ที่เจอแล้วนะทุกคน
เจอแล้วนะคะเจอเป้าหมายแล้วกำลังเอาขึ้นนะคะ
เนี่ยถ้าขึ้นข้างหน้าเนี่ยทุกคนก็จะได้เห็นไปพร้อมกันนะ
ดูที่มาเก่งดัน
ใช่ใช่ใช่
เจอแล้วเจอแล้วค่ะ
เจอแล้วนะทุกคนใจเย็นนะ
เดี๋ยว
เจอเป้าหมายแล้วจ้า
เดี๋ยวดินดิน ดินได้
เดี๋ยวก็จะสิหลักกันเลย
ตอนนี้คือลากไปแล้วเหรอ
นี่ไงก็อยู่แถวเนี้ยมันอยู่ตรงหน้าบ้านนี่ไงตรงโซนเนี้ย
ก็ใช่มันอยู่ข้างหน้าแต่แบบ
เขาใช้
น่ากลัวมากดีๆกอดไกลหน่อยไกลกลัวนะดีๆอย่าเสียงดังนะ
เขาจะเอาศพขึ้นลำสีเหลืองนี่เหรอ
อ่าเขาจะเอาศพขึ้นลำนี้ทุกคน
เดี๋ยวปกติมันต้องลากไม่ใช่เหรอเดี๋ยวศพจะเสียหาย
อ้าวเหรอเขาจะเอาขึ้นทุกคนก็บอกว่าเดี๋ยวจะเอาอ่า อันนั้นนะคะขึ้นขึ้นลำนี้ เดี๋ยวรอดูก่อนอยู่ใต้เรือเหรอ
อยู่ใต้เรือ
ทุกคนอยู่ใต้เรือทุกคนอยู่ใต้เรือค่ะ
ตอนนี้ได้ศพแล้ว
ตอนนี้ได้แล้วค่ะอยู่ใต้เรือทุกคน
อยู่ใต้เรือแล้วก็ค่อยๆลาก
ได้แล้วอยู่ใต้เรือทุกคนดูด้วยกัน
น่าจะไปเอาขึ้นในที่มืดๆป่ะเพราะว่าตอนนี้คนเยอะ
ไม่ ไม่ให้คนเห็นเหรอเขาไม่ให้คนเห็นเห็นเหรอ
อ้าว
อ้าวเหรอ ทุกคนคะศพอยู่ใต้เรือ
ไม่รู้อะแต่เขาบอกว่าอยู่ใต้เรือแล้ว
ว่าเขาน่าจะ ไม่เห็นได้แหละไม่ให้เกียรติ ขึ้นที่อื่น
ใต้เรือสีเหลือง ใต้เรือ แล้ว แต่เขายังไม่เอาขึ้น ก็คือ เขาตั้งทีมปฏิบัติการอยู่ที่ท่าน้ำ วัดเขมา เนาะ แต่เห็นว่าข้างหน้าก็คือท่าเรือ
ไม่ได้ลูกเลยวะ
No
มองไม่เห็นอ่ะไกล
no
ไกลอ่ะ นี่ก็คือตรงเนี้ยไปกันหมดแล้วเนาะตรงเนี้ยที่มีเรือเยอะไปกันหมดละไม่มีละ เดี๋ยวเขาประคอง เขาบอกว่าศพอยู่ใต้เรือตอนนี้แต่ยังไม่เอาขึ้น
ติดอยู่ใต้เรือ
ไม่ไม่อยู่ใต้เรือเพราะนักประดาน้ำก็อยู่ที่เรือเหมือนกัน
เหรอ
นักประดาน้ำอยู่ข้างเรือนะตอนเนี้ย
สงสัยเขาคงเอาไปขึ้นท่าเขมาแง่เลย
เมียกู เมียเมียกูพิมพ์ว่าไงเจอเป้าหมาแล้ว
กูพิมพ์ผิดเหรอเออไม่เป็นไรกูรีบ
ไม่มีระยะเป้าหมา
<laughs> เอ้าโน่นแหละใครอยากจะถ่ายต่อก็ต้องตามไปดูท่าวัดสงสัยขึ้นท่าวัดเขมาแล้ว
คงไม่กล้าไปถ่ายหรอกมั้ง
ขออนุญาตปิดไลฟ์
โป๊ะหล่นพอดีอะไปยุบ
ก่อนนะจ๊ะ